ต่อไปเป็นข้อสุดท้ายนะครับของอนุพันธ์อันดับสูงนะครับ ก็คือข้อที่ 5 นะครับ เขาต้องการหา d กำลัง 2y by dx กำลัง 2 d กำลัง 2y by dx กำลัง 2 ก็คือ diff 2ครั้ง อนุพันธ์อันดับ 2 นะครับ ของอะไรครับ ของตัวนี้นะครับ แล้วก็ที่ x เท่ากับเท่าไหร่ ที่ x เท่ากับ 1 นะครับ โอเค diff 2ครั้งนะครับเรา diff ครั้งแรกก่อนจะสังเกตว่าไอตัวที่โจทย์ให้มาเนี่ยมันจะเป็นลักษณะของฟังก์ชันปริยายก็คือมี x กับ y ปนกัน ซึ่งเราเรียนไปละนะครับ ซึ่งทำไงนะ ให้ใส่ d by dx เข้าไปฝั่งซ้ายใช่ไหมเข้าไปฝั่งซ้าย แล้วก็ใส่ d by dx เข้าไปฝั่งขวาใช่ไหมครับเห็นไหมก็คือ diff สองข้างจัดการครับ diff x กำลัง2ได้ 2x diff 3y ได้ 3 แต่เป็นตัวแปร y ครับ คูณอะไร dy by dx ลบ อันนี้ใส่วงเล็บ อันนี้จะเป็นหน้ากับหลัง เป็นผลคูณนะครับ เป็นผลคูณเป็น diff ผลคูณหน้ากับหลัง ก็จะเป็นหน้า diff หลัง บวกหลัง diff หน้า อันนี้ติดสัญลักษณ์ไว้ก่อนนะ ยังไม่ได้ diff นะ อันนี้ติดสัญลักษณ์ไว้ก่อนนะครับ เท่ากับ diff 4ได้ 0 4เป็นค่าคงที่ใช่ไหมครับ โอเค อ้าว ก็จัดการครับ diff y ใช่ไหมได้ 1 แล้วก็คูณ dy by dx นะครับ diff x ได้ 1 จบ เห็นไหมสังเกต diff x ได้ 1 จบ แต่ diff y ก็ได้ 1 เหมือนกัน แต่ก็คูณ dy by dx คือถ้าเป็นตัวแปร y ก็ต้องคูณ dy by dx ด้วยทุกครั้งใช่ไหมครับ เท่ากับ 0 เห็นไหมมันก็จะกลายเป็น 2x บวก 3 dy by dx ลบ x dy by dx แล้วก็ลบ y คือลบตัวนี้มันต้องแจกเครื่องหมายเข้าไปในวงเล็บนะ ใช่ไหมเท่ากับ 0 ดึง 2 ตัวนี้นะครับ ดึงตัวร่วมก็เป็น 3 ลบ x dy by dx ส่วน y นี่ย้ายมา ใช่ไหม 2x เนี่ยย้ายมา เพราะฉะนั้นเราจะได้ว่าอะไรครับ เราจะได้ว่า dy by dx นี่คืออนุพันธ์อันดับหนึ่งใช่ไหมเท่ากับ y ลบ 2x ส่วน 3 ลบ x นี่ อันนี้คือ diff ครั้งที่1ใช่ไหมต่อไปเราจะ diff ครั้งที่ 2 d กำลัง 2y by dx กำลัง 2ครับdiff ครั้งที่ 2 ไอ้ตัวเนี้ยมันจะเป็นบน ไอ้ตัวนี้จะเป็นล่าง มันจะเป็น diff ผลหารใช่ไหมเราก็จัดการ diff ผลหารนะครับ ก็คือ จริงๆเราทำเป็นผลคูณก็ได้นะ ถ้าเราไม่อยากทำเป็นผลหารทำเป็นผลคูณก็ได้นะ ผลคูณน่าจะดูง่ายกว่า นะครับสมมติเดี๋ยวก่อนจัดนิดนึงก่อนถ้าทำเป็นดิฟผลคูณใช่ไหม ก็จะกลายเป็น y ลบ 2x แล้วก็3ลบ x กำลังลบ1อย่างเงี้ย ก็คือเอาย้าย3ลบ x ขึ้นไปก็เป็นลบ1นะครับขอเปลี่ยนเป็นดิฟผลคูณดีกว่ามันดูง่ายดีคือสูตรดิฟผลหารมันจะยากกว่าใช่ไหม นะครับแต่มันต้องได้คำตอบเท่ากันนะไม่ว่าจะใช้เป็นดิฟผลหารหรือดิฟผลคูณอ่ะเพราะมันเป็นฟังก์ชันเดียวกันไงใช่ไหมอันนี้อะไรหน้าใช่ไหมอันนี้อะไร หลังใช่ไหม เราจัดการเลย นะครับ อันนี้คือดิฟ1ครั้งใช่ไหมนี่คือดิฟ1ครั้งที่จัดรูปแล้วใช่ไหมครับต่อไปดิฟ2ครั้งก็จะเป็น หน้า ใช่ไหม ดิฟหลัง ดิฟหลังดิฟหลังนี่ติดสัญลักษณ์ไว้ก่อนนะยังไม่ได้ดิฟนะ บวกหลัง แล้วก็ดิฟอะไรครับ ดิฟหน้า อย่างเงี้ย ได้ไหมได้ไหมก็เป็น d กำลัง 2y by dx กำลัง 2เท่ากับ y ลบ 2x คราวนี้ดิฟ ก็มันเป็นวงเล็บ ยกกำลังลบ1ใช่ไหม เพราะฉะนั้นก็เอาลบ1ย้ายลงมา ใช่ไหม แล้วข้างบนก็ลบ2แล้วก็ดิฟในวงเล็บอีกรอบหนึ่ง มันดิฟ u ดิฟไส้ใช่ไหม บวก3ลบ x กำลังลบ1แล้วก็ดิฟ y ดิฟ y ได้1แต่ต้องคูณ dy by dx ด้วย แล้วก็ดิฟ 2x ได้อะไรได้2เนี่ยครับ ได้ไหมได้ไหมโอเค ก็จะกลายเป็น d กำลัง2 y by dx กำลัง2เท่ากับ y ลบ 2x ลบ1 3ลบ x กำลังลบ2อ่ะดิฟ3ได้0ดิฟ x ได้1นี่เห็นไหม บวก3ลบ x กำลังลบ1วงเล็บ ทุกคนครับอันนี้คือ dy by dx dy by dx เนี่ย ก็คือตัวนี้ ก็เอาตัวเนี้ย มาใส่ในอีกรอบหนึ่ง แล้วก็ลบอะไรลบ2เนี่ย เข้าใจไหมครับ คราวนี้ เราจะไม่จัดรูปเพราะเขาบอกให้แทนค่าใช่ไหมให้แทนค่าซึ่งทุกคนดู เขาบอกว่าแทน x เป็นเท่าไหร่ครับแทน x เป็น 1ใช่ไหมแทน x เป็น1ซึ่ง ถ้าทุกคนแทน x เป็น1ลงไปตรงนี้มันก็จะกลายเป็น1กำลัง2บวก3 y ลบ x เป็น1เท่ากับ4 3y ลบ y เป็น 2y อันนี้ย้ายไปลบ เป็น3เพราะฉะนั้น y เป็นเท่าไหร่ครับ y เป็น3ส่วนอะไร3ส่วน2ถูกไหมถูกไหมแทน x เป็น1เข้าไปอ๋อ x เป็น1 y เป็น3ส่วน2 x เป็น1อ่ะ y เป็น3ส่วน2อ่ะเราก็แทนค่าเข้าไปนะครับ x เป็น1 y เป็น3ส่วน2 x เป็น1 0ลบ1ได้ลบ1 x เป็น1ใช่ไหมนี่วงเล็บใหญ่ y เป็น3ส่วน2 x เป็น1 x เป็น1ได้ไหมได้ไหมนะครับ3ส่วน2ลบ2ลบ1ส่วน2ลบ1อันนี้มันเป็นเท่าไหร่เนี่ย2ใช่ไหม3ลบ1ได้2ใช่ไหม2กำลังลบ2 2กำลังลบ2ลบ1ซึ่งลบ1คูณลบ1มันจะได้1ก็จะหายไปใช่ไหมครับใจเย็นๆเนาะค่อยๆไปเนาะบวกตัวนี้3ลบ1เป็น2กำลังลบ1ใช่ไหมวงเล็บใหญ่ตัวนี้เหมือนเดิมเลย3ส่วน2ลบ2ใช่ไหม3 2ลบ2ก็เป็นลบ1ส่วน2ใช่ไหมครับคูณกับ2กำลังลบ1ลบ2ค่อยๆค่อยๆทำก็นี้ก็จะกลายเป็นลบ1ส่วน2 2กำลังลบ2ก็ย้ายลงมาเป็น1ส่วน4ใช่ไหมใช่ไหมมันคือ1ส่วน2กำลัง2ไง2กำลังลบ2คือ1ส่วน2กำลัง2ก็คือ1ส่วน4ใช่ไหมครับโอเคแล้วก็บวก2กำลังลบ1ก็ย้ายลงมาเป็น1ส่วน2ใช่ไหมอันนี้ก็จะเป็นลบ1ส่วน2คูณกัน1ส่วน2เนี่ย2 2กำลังลบ1ก็ย้ายลงมาเป็น1ส่วน2ลบกับ2อันนี้ก็จะกลายเป็นลบ1ส่วนอะไรครับลบ1ส่วน8บวก1ส่วน2คูณลบ1ส่วน4ลบ2บางคนว่าดิฟผลหารง่ายหรือกว่าหรือเปล่าไม่รู้ละต้องลองทำดูใช่ไหมก็จะเป็นลบ1ส่วน8บวก1ส่วน2ข้างในเท่าไหร่อ่ะ4 2 8ลบ9ส่วน4ใช่ไหมก็จะกลายเป็นเท่าไหร่อ่ะลบ1ส่วน8ใช่ไหมลบ9ส่วน8ก็จะกลายเป็นลบ10ส่วนอะไรลบ10ส่วน8ลบ10ส่วน8ก็คืออะไรครับลบ5ส่วน4นี่คือคำตอบเห็นไหมนี่คือคำตอบนะครับเรียบร้อยนี่คือ อนุพันธ์อันดับ 2 ของสิ่งที่เราต้องการนะครับ จบ